ก็สวัสดีครับผมชื่อชิริวครับ วันนี้อยู่ใน map Skibi Defense อีกเช่นเคยครับนี่จะกระตุกหน่อยนะ วันนี้ภาพมันโหลดช้ากระแหลกนะแหลกมากเลยโอเค ผมจะปรับภาพ low นะครับบอกให้ปรับภาพ low มันจะได้เล่นเกมง่ายขึ้นครับโอเค อันนี้ chapter เจ็ดนะ chapter อัปเดตใหม่ๆอันนี้ผมผมเมื่อวานเล่นเล่นไม่ได้ครับมันค้างครับ มือถือก็เหมือนกันครับโอเคอันนี้ก็ค้างเหมือนกัน <laughs> เปิดแม่งภาพก็ค้างโอเค มันจะกระตุกหน่อยนะครับโอเคครับเทสที่ผมจะวางคือผมจะเอา คาเวลามุมไม่ คา คาเวลาคูโซ เกิลนะแล้วก็ต่อไปผมจะวางตัวชาโต้ครับ โอเคครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นหนังให้ดูใช่ ติดหายไม่รู้ว่ามันชอบ กระตุกหน่อยนะ ก็ขอไปด้วย โอเคผมจะวางตัวฟาร์มนะไม่เอาหรือไม่เอาไม่เอาหรือไม่เอาเอาตัวฟาร์มก็ได้ครับแต่ผมจะเล่นเซตแบบห้าตัวนะครับ ใช้ชาโดกับ ทาร์เบอร์เซลแล้วก็โคโจแล้วก็ทีเจก็ฟาร์มครับ โอเค เริ่มกันเลย ค้างอีกแล้ว เป็นมาหลอดเลยเกมมันค้างเนี่ย โอเคครับผมก็จะ หยุดก่อนครับผมก็จะวางฟาร์มสักเก้าวางสิบตัวแหละ คอนเซ็ปต์เหมือนเดิม อันนี้ผมใช้ร่างไนมอนนะ ไนมอนร่างไนมอนกับร่างร่างเท้าอะไรดีกว่ากันครับถ้าเป็นสิบตัวพี่ก็ใช้ร่างไนมอนเลยเพราะว่ามันจะให้เงินเยอะดีกว่าครับแต่ร่างที่สองมันตัดหักเปอร์เซ็นต์เงินครับ หักเปอร์เซ็นต์เงินก็คือ เงินที่เรานั้นเป็นร่างเท้าเราจะได้เงินลดลงครับไม่เหมาะครับผมจะเอาร่างร่างเพชรแต่ที่ที่เราให้มันมันจะคูณสองให้ครับร่างเพชรแต่ร่างเท้าจะไม่คูณเลยครับมันจะให้คูณหนึ่งจุดหนึ่งครับน้อยมาก โอเคครับแค่นี้ก็กด auto up เพราะว่า มันจะกระตุกหน่อยนะ โอเคครับก็เริ่มกันเลย ผมก็จะเล่นไปเลยครับก็กด auto up เหมือนเดิม มันเขาให้วางยี่สิบตัวครับผมจะวางวางยี่สิบตัวน้อยหน่อย โอเค เริ่มละ เริ่มกระตุกครับ เริ่มกระตุกเลย ผมจะวางโคโจเลยครับ โอเคครับอัพโคโจขั้นสองเลย ต้องการน้ำเม็ดมากเลยครับโคโจ แต่ถ้าใครมีร่างเท้าในเกมมันจะได้มีประโยชน์ครับตอนที่เราเล่นในสู้นะได้ครับ แล้วผมใช้โคโจแบบนะครับตอนนี้เราใช้วงจริงไม่ได้แล้วมันเป็นเมือง แล้วก็แคบด้วยกด auto up ต่อไปผมจะวาง โคโจเหมือนเดิม วางโคโจให้มันเป็นตัวน้ำเมนหลักครับ คือเป็นตัวแบกน้ำเมนแหละ ถ้าใครมีโคโจก็สบายครับถ้าใครเล่นมานานแล้วก็น่าจะรู้ดีว่าเล่นยังไงให้ชนะครับ ผมจะใช้โคโจผมจะไม่ใช้ตัวจักรนอกกับซาบโซ่ครับ ผมจะใช้งบแค่หนึ่งล้านครับหนึ่งล้านแปดแสนครับ โอเคครับ เจอเบอร์ซึกเกอร์ครับโอเค อยู่แทนในพวกนี้แหละ แล้วก็กดออนตกอาอย่างเดียวไม่ต้องกลัวเลยครับชาโดว์ผมวางวะผมเอาเอามาวางเอามาวางตอนตอนต้นเกมครับ หลังๆผมใช้โคโจเนี่ยครับโคโจตัวแบกครับ โอเคครับเนี่ย ยังไงก็ โค โคโจเขาปรับให้มันเมื่อก่อนมันจะตีแบบ สับสนแต่เขาปรับคือเขาเขาเอาสโลกลับมาครับ ความไหนก็ได้ครับโอเคครับก็อัพอัพเกรดเลยครับอัพให้โคโจวางตัวให้เต็มไปเลย เพราะว่าเราต้องเน้นโคโจแบกแบกครับเพราะว่า มันเงินเยอะครับเพราะมันบ้ามาให้โหดโคโจอ่ะมันบ้าเงินปุ๊บมัน มันเป็นตัวสโลได้ครับมันก็เดี๋ยวนี้ครับแล้วก็พวกกระตุกหนักเลย ขออภัยด้วยนะครับมันกระตุกหนักจริงๆก็คุณเล่นโน้ตบุ๊กอะผมไม่ได้เล่นในคอมแบบ ในคอมของพี่มันพังครับโอเคครับก็อัพงาน แล้วก็มันก็ตายเรียบ คือด่านนี้มันจะยากไหมก็น่าจะยากครับตอนนี้มันกลางเกมแล้วเป็น late game แล้วเพราะว่า ตอนนี้เราจะเจอศัตรูแบบน่ารำคาญครับมันเอาเลือดทีละ ล้านมาครับถ้าเอแปลว่าแสนนะครับแต่เป็นหมื่นแต่หมื่นพวกนี้มันกูควายโอ้เอาโคโจไปเลยวะครับ ผมได้โคโจให้มันแม็กตัวหนึ่งครับให้มันช่วยน้ำเม็ดหน่อย หรือคุณจะเอาเอาโชว์จริงๆก็วางยาตัวก็ได้ครับอันนี้ผมเอาเซตห้าตัวมาเล่นนะ ปรับพาโลนั่งไงเจอตัวเจอเจอแล้วโอเคครับเอาโคโจไปตรงนึงครับ ให้ตัวน้ำเม็ดหลักครับ โคโจน้ำเม็ดแรงไหมแรงครับถ้าเราอัพจนแม็กอะ เจอเจสี่จุดศูนย์เข้าไปแล้วไม่ต้องกลัวครับเลื่อนนั่นทีละแสน เอ็มไปว่าแสนนะ โอเคครับคือพวกนี้ แล้วก็อัพโคโจอย่างนี้ ผมจะเน้นโคโจหนักๆเลยครับไม่ต้องสนอะไรละ โอเคครับมันถ้าเราโคโจปุ๊บมันจะน้ำเม็ด ส่วนปุ๊บโอเคครับ ว่าโคโจวางตัวให้ครบไปเลย อันนี้ผม ที่ผมอัพดีเจจนแม็กหมดก็คือมันจะลดราคาจากจากคนละห้าสิบเหลือเหลือห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสองครับ เดี๋ยวเราอัพโคโจขั้นสุดท้ายเลย ขั้นสุดท้ายมันแค่เจ็ดล้านแต่ถ้าเราไม่มีวงดีเจ ถ้าถ้ามีวงเกมมันจะลดเลยหกล้านครับโอเค เอาตัวอัพเลยครับพวกผมใช้ใส่โคโจ ใช้เซตห้าตัวนะครับ เซตห้าตัวอย่างเดียว โคใช้โคโจครับตัวหนึ่งล้านกับกับชาโดแปด แปดแสนห้าแปดแสนห้าหมื่นครับ แปดหมื่นห้าครับแปดหมื่นห้าพันครับโอเควางผมจะไปเรื่อยๆ วางได้กี่ตัววางได้สิบตัว ผมเอาผมเอาชาโดมาเป็นตัว เอาตัวรอดสตันมาแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อย ผมอัพโคโจไปครับโคโจตัวละล้านนึงนะ ล้านทองแล้วก็ ตัวฟาร์มก็น้อยหน่อยโอเคจะกระโดดมาครับอันนี้เราตีแมวไม่เข้าปล่อยให้มันตายไปเลยครับ มันนี่ก็จะกระตุกหน่อยนะครับ คือมันจะไปชนบ้านครับแล้วก็มันก็จะตายก็คือเราเราจะตีมันไม่ได้ สร้างคือโจมตีไม่ได้มันเลือด infinite ครับ ถ้าโจมตีได้ก็เวอร์แล้ว โอเคแล้วก็อัพ auto up เรียบร้อยก็ไม่พูดแล้วครับ ใส่อย่างเดียวให้กูโจใส่อย่างเดียวครับใส่น้ำมันอย่างเดียว แล้วก็ เรียบร้อย จบครับโอเค จบแปดที โอเคครับเราก็ได้ห้าหมื่นสี่พันครับโอเค กดคลิกไปเลยโอเค และเพิ่ม โหมดครับโอเคครับอันนี้คือเพิ่มความยากนะ อันนี้ส่วนใหญ่ส่วนน้อยผมเพิ่มความยากแค่ แค่นี้ครับแค่ โอเคครับผมจะเล่นดันต่อไหมก็เล่นต่อครับก็ถ้าเขาให้นี้ก็มีแค่ตัวฟาร์มและก็โคโจครับและก็ดีเจ ดีเจเกิลและก็ฟาร์มครับกับชาโดโอเคแค่นี้เลยครับ ก็ขอสำหรับนี้ก็ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับนี่ไปก่อนเลยครับ